สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ครับ ตอนหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้ร้อนไหมครับพี่เปา
ร้อน
โอ
ร้อ้นสิ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแม่เปิดจะให้ป้าโอขนละ
<laughs> ทำไมครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เปานั่งพักก่อนสักแป๊บนึง
โอ้พี่เปาเหนื่อยเหรอครับ เหนื่อยหรือยังไงครับ อธิบายมาสิ มันเป็นยังไง
เขียน
อ่ะเจ็บแขน
จะพูดขี่
โอ้ยเพื่อนๆรู้จักบ่เนาะหูขี่เนี่ย ภาษาไทยแปลว่าอะไร
ปูด
ตูดโอเค ภาษาลาวแปลว่า
ลูกขี่
<laughs>
ไม่เรียนลูกขี่เท่ค่ะ
อธิบายเป็นภาษาลาวเพื่อนๆฟังหน่อยว่า ตัดหญ้าไปทำไมเอาว้าวหนึ่งสองสาม
ตัดหญ้าใบไข่
โอ้ควายอยู่บ้านไผ่
อยู่บ้านพ่อเขียด
โอ้ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่3ตัวของอ่างเป่าตัวน้อยเสียสละให้คิตตี้
โอ้เป็นของ อ๋อเสียสละให้คิตตี้
4ตัวเบื่อ
แล้วคันคิตตี้อยากได้ตัวใหญ่ล่ะ
ก็ให้ได้อยู่ถ้าอยากให้ขึ้นกะอันนั้นให้
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ถือมีดไปไหนวะ
ก็ต้องให้
อ๋อถ้าคิตตี้อ๋อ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 
ถ้าน้องอยาก ถ้าน้องสิขึ้นกะเอาได้
อ๋อแล้วถ้าน้องง้อแงอยากได้ล่ะ
ก็ให้
ให้ขอเบิร์ดไหม
บ่ได้
เป็นหยัง
เพราะว่าคิตตี้มันตัวน้อยต้องให้มันตัวน้อยตัวเพราะว่าที่เป่าตัวใหญ่แล้วก็ต้องไต่ตัวใหญ่ตัว
อ๋อแล้วคันคิตตี้ให้ล่ะ
เป็นนี่ไง
ไป
อยากได้
เอาก็ให้เล่นน้ำใหญ่อยู่
อ๋อให้เล่นน้ำซื้อ
น้องจะ เอาน้องจะขึ้นยังไง ลองช่ำ อะไรกันนี่
คันยันไว้ขาตรงนี้มันจะคัน
ๆอันนี้คือรอยอะไรอยู่หน้ารถนะ
รอยนกรอยอะไรอย่างแต่ไปแล้ว
หน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อย
รอยอะไรเนี่ย อยู่หน้ารถ
บงบงบงชึงบงชึงบงชึงบ้าบ้าบ้าชึงบ้าเฉอบ้าเฉอ
รอยอะไรก็ไม่รู้ครับเพื่อนๆ นะครับ
ยังหายหลังเลยเนาะ บงบงชึงบ้าตึงบ้าตึง
ไปแล้วครับ
โอ้ก็เลยก็สิก็
<laughs> นี่เพื่อนๆจะโชว์อย่างดูนกขนหญ้าขึ้นมา จะทำรัง ทุกวันนี่ ก็คือเอาไม้เขี่ยออกเลย นี่นู่นครับพี่เปาไปแล้วครับเพื่อนๆ พี่เปา พี่เปาบ๊ายบาย นี่ครับไปแล้วค่ะสวัสดีครับนี่ครับ หลานอั่งเปาพัน 2 วันนะครับ เพื่อนๆ โควิดรอบนี้น่ากลัว ก็ต้องค้าขาย แต่เป็นอาชีพใหม่ของครอบครัวก็ตามสภาพครับ สู้ๆกันไปนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ร้านพี่เปานี่คือไม่ขายเหล้าเบียร์บุหรี่นะ ไม่ขายแอลกอฮอล์นะคะ น้ำมันก็ขึ้น นี่ซื้อมาตอนมันยังไม่ขึ้นเยอะ ขายเท่าราคาเกือบในห้างเลย ทุกยี่ห้อ ทุกแบรนด์นะครับ มันเป็นสินค้าล็อตเก่า ไม่ได้เก่าเก็บนะ ล็อตเก่าที่ยังไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่ครับ บายแล้วครับ สวัสดีค่ะ